สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เรามาพบกับบ้านบาร์บี้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
เอามาสวัสดีอะเอามือ
นี่ก็จะมี
บอกเลยนี่พี่เตือบอกเลย
ตู้เย็น
พริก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 
ตรงนี้ตู้เย็นแล้วก็พริกอยู่ข้างบน แล้วก็มีอะไรเซเว่นอ่างอาบน้ำ
ไม่จะมาใจอ่างล้างจาน
อ่างล้างจานนี่คือเตาแก๊สแล้วก็
มีผ้าเช็ดด้วยนะคะ
มีคอม
มาเจ็ดของทีวี
ทีวี
ที่วางทีวีด้วย
มีนี่
กระเป๋าด้วย
กระเป๋า มีห่วงยาง
แล้วก็มี
แล้วก็มี
ตู้แก้ว
โต๊ะแก้วแล้วก็มี
แล้วก็มี
ขวดนมเป้เด็ก แล้วก็เตียงนอนอะไรพวกนี้นะคะ มีพัดลมโทรศัพ
มีกระเป๋าด้วยค่ะ
ท์ มีกระเป๋าด้วยนะแล้วก็กระจกอาหาร นี่คือเครื่องซักผ้า
มันเซนี่
นี่คือที่ห้องอาบน้ำก็จะมีอ่างอาบน้ำแล้วก็มีสบู
แล้วก็สบู่ แล้วก็มีฝักบัวแล้วก็มีที่
่ ฝักบัว
ปรับน้ำอุ่นกับปรับน้ำเย็นค่ะ
มีโถส้วมด้วย เอาแล้วก็รองเท้าอะไรหล่นเนี่ย
ไม่รู้นะ
เก็บหน่อยดิคลิปนี้พี่กันขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย